มาต่อกันที่นายเอกชัยสุภานิชวรพาสเข้ารับตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเจดีย์หักคนใหม่พร้อมเปิดประชุมสภาและแถลงนโยบายการทำงาน ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเจดีย์หักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนายเอกชัยสุภานิชวรพาสนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเจดีย์หักคนใหม่ได้ทำการแถลงนโยบายต่อสภาพร้อมทั้งเปิดประชุมสภาสมัยแรกโดยมีพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีร่วมแสดงความยินดีและได้ติดบ่าประดับยศแก่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเจดีย์หักคนใหม่ด้วยต่อจากนั้นนายเอกชัยสุภานิชวรพาสนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเจดีย์หักได้แถลงนโยบายเกี่ยวกับการทำงานที่มีบทบาทสำคัญต่อการบริหารจัดการของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ประชาชนมากที่สุดจึงต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อผลักดันให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและมียุทธศาสตร์ในการบริหารงานอาทิด้านโครงสร้างพื้นฐานและบริการสาธารณะให้มีการซ่อมแซมถนนให้ได้มาตรฐานตามหลักวิชาทางช่างเพื่อความสะดวกปลอดภัยของพี่น้องประชาชนการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมโดยการรณรงค์ให้ประชาชนและองค์กรเอกชนร่วมมือกันปรับปรุงแก้ไขปัญหาสภาวะแวดล้อมในด้านต่างๆอีกทั้งยังได้จัดให้มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมีความรู้ทางด้านการศึกษาและวัฒนธรรมส่งเสริมการศึกษากีฬาศาสนาและประเพณีท้องถิ่นและการพัฒนาในด้านอื่นๆต่อไป
ก็ด้วยความยินดีนะครับว่า เราคงจะได้ มีดาวที่ค่อนข้างจะเข้มแข็ง แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะพูนสุขแก่ราษฎร ด้วยดีนะครับขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีรวมทั้งครอบครัวด้วยนะครับขอบคุณครับ
ภาองค์การบริหารส่วนตำบลเจดีย์หัก เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน และองค์การบริหารส่วนตำบลพ.ศ. 2537 แก้ไขเพิ่มเติม 2550 2546 นับแต่วันประกาศผลเลือกตั้ง และก่อนเข้ารับคณะผู้บริหาร ได้กำหนดนโยบายบริหารองค์การบริหารที่ กฎหมายกำหนดให้ดำเนินการได้ โดยยึดหลัก